สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมรถตู้เข้าใหม่นะครับผมเป็นตัว Toyota นะครับ Commuter 3.0 นะครับผมเกียร์แมนนวลนะครับสเปคนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้า 4 แถว 13 ที่นั่งนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆอีก 1 คันนะครับผมตอนนี้นะครับบอกได้เลยนะครับที่เพชรยนต์ของเรานะครับสต็อกรถตู้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับใครหารถตู้หรือว่ามองหารถตู้ไปใช้งานนะครับ ในเชิงพาณิชย์นะครับใช้งานในเชิงครอบครัวนะครับมาที่เพชรยนต์เราได้เลยนะครับจบแน่นอนนะครับตอนนี้สต็อกมากมายกว่า 70 คันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาชมคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทะเบียนฮอนฮูสฤษี9261นะครับผม คันนี้สเปคเบาะผ้า 4 แถว 13 ที่นั่งนะครับผม เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 103,000นะครับผมราคาอยู่ที่ 769,000 บาทนะครับผมสเปคนี้ใครหาอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพามารับชมรายละเอียดคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับโฉมนี้เป็นปี 2017 นะครับกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นแบบโครเมียม 2 ชั้นใหญ่ๆที่อยู่ด้านหน้านะครับผมไฟหน้าไฟเดิมนะครับเป็นไฟแบบ multi reflector นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับจะมีตำหนินิดนึงนะครับตรงที่ครอบไฟตัดหมอกของเรานะครับตรงนี้มันหลุดไปนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้เดี๋ยวเราเปลี่ยนของใหม่ให้นะครับผม คันนี้สภาพแรกเริ่มนะครับเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้มีการปรับสภาพหรือว่าทำสปาใดๆนะครับผมอาจจะมีร่องรอยหรือว่าสะเก็ดหินนะครับที่ผิวตัวรถนะครับก็จะพามาชมกันก่อนเลยนะครับผมเพราะว่ารถมือสอง ต้องเรียนตามตรงนะครับรถอาจจะมีตำหนิมาบ้างนะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยบอกได้เลยว่ารถทุกคันนะครับไม่มี ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับตรงนี้เราการันตีนะครับโครงสร้างเดิมเลขไมล์เดิมนะครับนะการันตีแน่นอนครับของเราเพชรยนต์นะครับ นะเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับว่าคันนี้กระจกมีการเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ด้านหน้ากระจกเดิมนะครับผมของ Toyota นะครับต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับสีนะครับอาจจะเขียวนิดนึงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยจอดอยู่ข้างใต้นะครับที่มีสแลนสีเขียวแล้วสีมันสะท้อนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่าอยากมาถ่ายให้พี่ๆชมกันดูนะครับว่าของเราเนี่ยมีรถตู้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับผิวพรรณตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่านะครับผม ตัวนี้เป็นรอยฝุ่นนะครับไม่ใช่เป็นรอยพวกสะเก็ดหินนะครับ ตรงไหนมีงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คือเดี๋ยวเราดูแลทำสปาให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ตัวล้อตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อกระทะนะครับขนาด15นะครับผม เนี่ยครับพร้อมตัวฝาครอบนะครับเป็นล้อเดิมนะครับ เนี่ยครับภายในนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน หัวน็อตด้านแก้มนะครับนี่ไม่มีรอยขยับ นะครับไม่มีรอยพวกประแจมาขันนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับการันตีนะครับหัวน็อตด้านในนะครับผม นะเกรียงๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในพวกแผ่น กันแดดนะครับ ตัว พลาสติกนะครับยังไม่ได้แกะออกนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวพวกรอยฉีกขาดไม่มีนะครับ นี่ ตัวแอร์ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวเครื่องเสียงตัวนี้ไม่ได้มีให้เดี๋ยวเราติดไปให้อีกทีหนึ่งนะครับเครื่องเสียงเรามีการติดไปให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับผม เดี๋ยวตรงไหนผมเดินเช็คให้ว่ากระจกนะครับแท้เดิมหมดเลยหรือเปล่านะครับเนี่ยครับภายในนะครับ ก็จะไปได้เป็นเบาะผ้านะครับ4แถว13ที่นั่งนะครับ เหมาะที่จะไปใช้รับส่งนักเรียนก็ดีนะครับหรือว่าใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับผม เนี่ยครับสภาพ สวยงามนะครับ พื้นเพดานนะครับ ตัวนี้ลำโพงนะครับเดี๋ยวเรามีการ ติดตั้งเก็บงานให้นะครับผมพวกที่เป็นรอย นะครับผมนะครับ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมพามาชม รายละเอียดแรกเข้านะครับผม รถคันนี้เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับองค์แอร์ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ พื้นเพดานนะครับสภาพ ใหม่อยู่นะครับเนี่ยมีลำโพงด้านหน้านะครับให้ทั้งหมด2จุดนะครับด้านหลังอีก2จุดนะครับ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ พื้นด้านล่างนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่พื้นต่างๆนะครับ เนี่ยครับปั๊มแอลนะครับตรงประตูนะครับยังอยู่นี่ครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับ พวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับที่เป็นส่วนประกอบของทางโรงงานนะครับนี่ยังอยู่นะครับรถสภาพเดิมๆโรงงานเลย นะครับพวกสะเก็ดเม็ดอาร์คนะครับด้านบนนะครับ พวกเม็ดอาร์คพวกนี้จะเรียงตัวกันเป็นตับเลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆนะครับ ครับรถไม่มีกลับหัวนะครับมาแน่นอนนะครับไม่มีเกิดอุบัติเหตุมานะครับ พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับมาครบเลยนะครับเนี่ยครับ เม็ดอาร์คลึกๆชัดๆนะครับมีให้เห็นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ การันตีนะครับผมรถโครงสร้างเดิมๆกระจกไม่มีถอดเปลี่ยนนะครับกระจกเดิมคันนี้ นะครับผมเดินเช็คให้เรียบร้อยนะครับกระจกเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายต่อนิดนึงนะครับ ว่า กระจกของเขากระจกเดิมหรือเปล่าด้านท้ายกระจกเดิมนะครับ นี่ครับ โลโก้ต่างๆนะครับอยู่มาครบนะครับ ไฟเบรกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม นี่ครับไฟเบรกไฟเดิมนะครับ ก็ด้านหลังนะครับก็จะมีรอยนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับรอยพวกนี้ก็เป็นรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเดี๋ยวตัวนี้เราเก็บงานให้เก็บรายละเอียดให้นะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ รถมือสองก็สภาพอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็มีร่องรอยแต่ว่ารถมือหนึ่งนะครับต่อให้ออกมาใหม่นะครับนะประมาณเดือนหนึ่งก็ต้องมีรอยเหมือนกันนะครับ นะพวกนี้ก็ต้องมีรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ นะครับไฟเบรกตัวนี้นี่มีการเปลี่ยนไฟเบรกมาคันนี้ นะครับแจ้งให้ทราบตามตรงนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นไฟเบรกไฟเดิมนะครับจะต้องเป็นแบรนด์ของไทโคอิโตะนะครับเป็น part เดิมจากทางโรงงานนะครับคันนี้เปลี่ยนไฟเบรกมานะครับ นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านหัวน็อตด้านบนนะครับ เนี่ยครับพวกหัวน็อตนะครับปั๊ม R ขอแค่ปั๊ม R นะครับเนี่ย โลโก้ต่างๆมาครบนะครับเนี่ยครับ ปั๊ม L แล้วก็หัวน็อตนะครับเกลี้ยงๆนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยงามนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ไฟซ้ายนะครับไฟเบรกด้านซ้ายไม่ได้เปลี่ยนมานี่ครับ เดี๋ยวต้องเป็น part เดิมจะต้องเป็นแบรนด์นี้นะครับก็คือตรงไหนเปลี่ยนมาผมก็แจ้งให้ทราบนะครับ ตามตรงเลยนะครับไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับผมแต่ว่ารถพวกนี้เดี๋ยวเราก่อนปล่อยนะครับหรือก็คือเดี๋ยวเรามีการทำความสะอาดทำสปาให้นะครับผม เพราะว่ารถของเราเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะรอคิวการทำสปานิดนึงนะครับแต่ถ้าคันไหนลูกค้านะครับสนใจนะครับมีการจองเข้ามาก่อนนะครับเราก็จะเข้าไปทำสปาให้ทันทีเลยนะครับ มีการดูแลพวก น้ำมันอะไรพวกนี้ครับผมดูแลให้นะครับ นี่ครับตรงนี้เดี๋ยวมีการเก็บงานให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ น่าจะมีการไปเบียดมาแล้วก็ไปเปลี่ยนไฟมานะครับผม แต่ว่าไม่มีการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างแน่นอนเพราะว่ารถพวกนี้เราไม่เอามาขายแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับ แต่ว่าตรงไหนมีตำหนิตรงไหนนะครับผม ถ้าผมเจอผมจะชี้ให้ดูเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเรียนตามตรงนะครับรถมือสองนะครับ หนึ่งลูกค้าก็ต้องรับสภาพได้นะครับเพราะว่ารถพวกนี้ก็คือเราที่ผมถ่ายมาให้ดูก็คือถ่ายให้ดูสภาพแรกเริ่มเลยนะครับผม นะ แต่ว่าเครื่องเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมนะครับต้องมานะครับพวกนี้นะครับเนี่ยครับดู หัวน็อตนะครับผมด้านแก้มไม่มีขยับไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับด้านแก้มนะครับ สภาพเดิมๆคันนี้เลขไมล์130,000นะครับเนี่ย ครับผมเลขไมล์130,000นะครับ เดี๋ยวดูตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยครับผมรอยเม็ดอาร์คนะครับ ฝุ่นมันมีฝุ่นนิดนึงอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับแล้วก็มีแดดตรงนี้ผมถ่ายกลางแจ้งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คหนึ่งตัวสวยงาม ใครอยากขึ้นมาดูรถตัวจริงนะครับผมเชิญได้เลยติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับบอยเพชรยนต์นะครับยินดีนะครับให้บริการเดี๋ยวผมพาเลือกรถให้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้สเปคเนี่ย ผมมีหลายคันสเปคนี้บอกได้เลยมีหลายคัน เพราะว่ารถเข้ามาใหม่หลายคันนะครับสเปคนี้มีหลายคันสนใจนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเลือกรถนะครับมาก่อนเราก็ได้เลือกรถนะครับที่ถูกใจก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดในส่วนของด้านหน้าให้ดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ นะครับรอยซีลซิลิโคนทางมะพร้าวนะครับ ยังอยู่นะครับผมรอยซีลจากโรงงานนะครับ หัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ เดี๋ยวผม ซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับนี่ครับอยากให้ดูนะครับสภาพนะครับ ดูให้จบนะครับ ใครสนใจคันนี้ดูให้จบเลยนะครับ นะครับ พวกรอย mark แต้มสีจากทางโรงงานยังอยู่นะครับ ผม อินเตอร์เดิมๆนะครับนี่ไม่มีการโดนถอดเปลี่ยนคานด้านหน้าตรงๆนะครับ ไม่มีรอยบิดรอยงอนะครับ ผม ตาปั๊มนะครับที่ฝากระโปรงนะครับโตโยต้าอยู่ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีโดนถอดเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับ นะครับ พวกรอยสติกเกอร์นะครับ ผมมอกยังอยู่นะครับ นะครับรอยซีลทางมะพร้าวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตนะครับ ด้านแก้มด้านในนะครับ ซอกหลืบเดิมนะครับ ผมหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีโดนถอดโดนเปลี่ยนนะครับ ผม สติกเกอร์ต่างๆมาครบนะครับ ผมฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รถเดิมๆสภาพสวยๆนะครับตรง บอกได้เลยคันนี้นะครับ ไม่จัดไม่ได้นะครับ ราคา 769,000 บาทนะครับ ผม นะกับเลขไมล์130,000นะครับ สเปคเบาะผ้า 4 แถว 13 ที่นั่งนะครับ จุๆกันไปเลยนะครับ ผมสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับผมหรือสนใจคันอื่นนะครับ สเปคแบบนี้นะครับ ผมมีอีกหลายคันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ผมนะยินดีครับ เดี๋ยวผมพาเลือกนะครับ ผมตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59% นะครับผม นะ 2.59 หมดเขตสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับรีบติดต่อมาเลยได้เลยนะครับผมนะก่อนจากกันไปนะครับ รบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับ ตัวรถตู้คลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ